สวัสดีค่ะ วันนี้บัตตี้ก็จะมาเปิดกูวิกผมที่บัตตี้มีอยู่นะคะ เริ่มที่อันแรกกันเลยจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็น hairpiece หางม้าจ้ะ แต่ว่าซื้อมานานแล้วนะคะจำราคาไม่ได้ ก็นี่ใช้งานจริงค่ะ อันนี้หนึ่ง ที่จริงมีไม่มากนะคะ มีอันเดียว ที่สองกันเลยจ้า ส่วนมากก็ตัดนะคะ ตัดมาทำหมอนรองผมนะคะบัตตี้ตัดมาทำหมอนรองผมที่เป็น hairpiece ที่ทุกคนเห็นในคลิปนะก็ตัดมาทำหมอนรองผมนะคะ อันนี้ที่จริงมีสองอันค่ะ ตัดมาทำหมอนรองผม อันนี้อันที่สองนะคะจะอันนี้อันที่สามนะคะ ก็เป็นวิกผมนะคะ วิกผมสีทอง ก็จะซื้อมาในราคา89 บาทนะคะ ก็เพิ่งซื้อมานะคะ ใช้งานได้ครั้งสองครั้งนะคะวิกผม มาดูอันที่สี่กันเลยจ้า อันที่สี่ก็จะเป็น hairpiece หางม้าแบบหนีบนะคะ เป็นแบบสีม่วงค่ะ ก็สั่งมาใน Shopee ราคา109 บาทนะคะก็สวยมากเลยค่ะ อันที่ห้ากันจ้ะอันที่ห้าก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นโกะผมเล็กนะคะ โกะผมขนาดเล็ก เพิ่งซื้อมานะคะ ซื้อมา189 บาทนะก็จะประมาณนี้นะคะ ซื้อมาใน189 บาท วิกผมก็มีไม่มากนะคะ มีอยู่5-6อันค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามกดใจนะคะ เป็นกำลังใจให้บัตตี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกได้นะคะ เป็นกำลังใจให้บัตตี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า